สำหรับคนไข้ข้อเข่าเสื่อมมันมี 3 สิ่งนะที่ห้ามทำเลยนะ3สิ่งที่ห้ามทำในคนไข้ข้อเข่าเสื่อมเลยนะอันที่ 1 ก็คือว่าห้ามไปงอเข่ามากๆงอเข่าเกิน90องศาเช่นอะไรเช่นคุกเข่าขัดสมาธิพระเพียบนั่งยองๆกับพื้นนะนั่งยองๆแบบนี้ไม่ดีเลยมาดูนี่ว่าทำไมถึงไม่ดีนะมาดูเอ็กซเรย์กันนิดนึงนะเอ็กซเรย์เนี่ยที่ดูแล้วมันไม่ดีเนี่ยคือว่าถ้าเกิดเรางอเข่าเยอะๆเนี่ยทำให้กระดูกสะบ้าเนี่ยมันมาชิดกับกระดูกไอ้ต้นขาตรงนี้พอมาชิดกันกระดูกมันเสียดสีกันมากขึ้นและยิ่งงอเข่ามากๆเท่าไหร่ตรงนี้ก็ยิ่งกดตรงนี้มากขึ้นมันเลยจะทำให้กระดูกอ่อนตรงผิวข้อเนี่ยมีการสึกกร่อนเนี่ยไวขึ้นพอสึกกร่อนไวขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็กระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบเพราะคนไข้แล้วบางทีมันมีกระดูกงอกออกมามันก็ไปทิ่มกับเนื้อเยื่อต่างๆเพราะฉะนั้นคนไข้ที่งอเข่าเยอะๆเช่นคุกเข่าขัดสมาธิเพียบเนี่ยมันก็เลยจะทำให้มีการปวดในข้อเข่าเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันจะไม่ควรจะไปทำไอ้ท่าคุกเข่านะครับ2ก็คือห้ามอันที่2ก็คือห้ามใช้ความร้อนประคบในบริเวณที่มีเวลาที่มีอาการปวดแบบเฉียบพลันนะว่าการใช้ความร้อนประคบในบริเวณที่เฉียบพลันเนี่ยมันเป็นการเพิ่มเส้นเลือดก็จะให้มีบวมมากขึ้นและปวดมากขึ้นเพราะฉะนั้นในคนไข้ที่มีการปวดเข่าเฉียบพลันหรือว่าเข่าอักเสบมีการบวมขึ้นมาเนี่ยควรจะต้องใช้แค่ความเย็นเท่านั้นที่ประคบนะห้ามใช้ความร้อนเด็ดขาดนะครับถึงแม้บางครั้งเนี่ยจะใช้เจลที่มีความร้อนประคบเข้าไปก็ตามมันก็จะทำให้อักเสบมากขึ้นแล้วก็บวมมากขึ้นนะผมเคยเจอหลายคนโดยเฉพาะคนไข้ที่ไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมแล้วก็ไปประคบใช้เจลร้อนประคบก็จะทำให้มีการบวมเนี่ยออกมาเยอะมากคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอันที่3เนี่ยก็คือห้ามไปนวด นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนก็ปวดแล้วก็ชอบไปนวดกันจำไว้เลยนะการนวดเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนไข้ที่มันมีกล้ามเนื้อที่มีกล้ามเนื้อเนี่ยดีนวดได้ตรงขาต้นขาเนี่ยนวดได้แต่เข่าเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อเข่าเนี่ยมันจะมีกระดูกสะบ้ามีกระดูกแล้วก็ผิวหนังหุ้มแค่นั้นเอง ยิ่งถ้าเกิดเราไปนวดตรงเข่าเยอะๆเจ็บไปนวดมันก็เอาผิวหนังไปบี้กับกระดูกเนี่ยดูนี่เนี่ยคนไข้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ย นะเนี่ยไอ้กระดูกงอกเต็มๆเนี่ยแล้วเราไปนวด นะยิ่งนวดเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้มีปัญหาได้นะเพราะว่าเราไปนวดทำให้กระดูกมาทิ่มกับเนื้อเนี่ยมากยิ่งขึ้นมันก็จะทำให้มีการ ปวดมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น3สิ่งนะอย่าลืมนะสรุปเลยนะ1ก็คือห้ามนวดห้ามใช้ความร้อนประคบแล้วก็ห้ามไปงอเข่าเยอะๆสำหรับคนไข้โรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ